中国有五十六个民族，同汉族相比，其他民族的人数比较少，习惯上被叫做少数民族。每个民族都有不同的习惯和文化，许多民族都有自己的语言和文字。根据这段话，可以知道中国的少数民族。A 有五十六个，B 多在山区，C 爱唱歌跳舞，D 有不同的文化。民族แปลว่าชนเผ่านะคะประเทศจีนมีห้าสิบหกชนเผ่า同什么什么相比ก็คือเทียบกับ同在这里是跟和与的呃意思คือกับเทียบกับเทียบกับชนเผ่าฮั่นแล้วจำนวนคนของชนเผ่าอื่นๆ其他อื่นๆก็จะค่อนข้างน้อย习惯上习惯คือเอ่อความเคยชินหรือว่าชินหรือแปลว่านิสัยก็ได้ก็ชินแล้วที่ถูกเรียกว่าชนกลุ่มน้อย少数民族นะคะชนกลุ่มน้อยก็ถูกเรียกเป็นชนกลุ่มน้อยด้วยความเคยชิน也可以每个民族ชนเผ่าทุกชนเผ่าล้วนมี不同的习惯这里又有一个习惯ความเคยชินอ่ะ那我们也可以翻译成จารีตประเพณีนะคะอ่ะประเพณีเอ่อก็ชนเผ่าทุกชนเผ่าล้วนมีประเพณีและวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันชนเผ่ามีอยู่มากจำนวนมากอยู่ล้วนมีภาษาและตัวอักษรตัวหนังสือของตัวเองตามที่บทความในย่อหน้านี้เราสามารถรู้ได้ว่าชนกลุ่มน้อยของประเทศจีนมีห้าสิบหกชนเผ่าส่วนใหญ่อยู่ที่อยู่บนพื้นที่ภูเขาชอบร้องเพลงเต้นรำมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันที่ไม่เหมือนกันก็เลือกข้อดีนะคะ这个习惯习惯นะคะมันจะเป็นคำนามที่แปลว่าความเคยชินหรืออย่างข้อนี้แปลว่าประเพณีก็ได้จารีตประเพณีเพราะทำอะไรจนชินแล้วแล้วก็习惯ยังมีเป็นคำกริยาแปลว่าชินแล้วชินนะคะ像他从小就养成了早睡早起的好习惯เขาอะ ได้สร้างนิสัยที่แบบว่านอนเร็วตื่นเช้าตั้งแต่เด็ก啊我已经习惯了泰国的热天气了ฉันน่ะชินกับอากาศร้อนๆของประเทศไทยแล้วค่ะ再见。